สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายฝันนะครับสำหรับท่านที่ฝันเห็นทองนะครับและได้จับทองนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายฝันนะครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่ฝันเห็นทองนะครับ ในความฝันนะครับ คุณเดินไปไหนก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าอาจจะอยู่บ้านอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยจู่ๆคุณเห็นทองนะครับ ทองมันเยอะมากนะครับ สีเหลืองอลามแบบสวยงามนะครับ บาดแก้วตามากๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ คุณเห็นแล้วไม่พอ คุณได้เดินไปแล้วคุณหยิบจับทองนั้นขึ้นมานะครับ ผมขอทำนายว่านะครับ ในช่วงนี้นะครับ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภนะครับ จากผู้ใหญ่นะครับ การได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่เนี่ยผมขยายความนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นโชคลาภอย่างเช่น คุณได้รับโอกาสในการโปรโมทตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ บางคนนะครับอาจจะได้รับ ที่ได้รับเงินได้รับทองจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วแต่ดวงแต่ละบุคคลนะครับ อาจจะเป็นสมบัติเก่านะครับ กลับมาให้คุณก็ได้นะครับ คุณจะประสบความสำเร็จนะครับ ในสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้นะครับ เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าอะไรตั้งเป้า mindset คุณให้ชัดนะครับ เขียนภาพความสำเร็จตัวเองให้ชัดนะครับ แล้วมันจะไปตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสแบบว่า ร่ำรวยนะครับ พลิกชีวิตพลิกเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เรื่องการงานนะครับ เรื่องการเงินนะครับ รวมถึงนะครับ เรื่องอื่นๆที่คุณอยากให้สำเร็จเนี่ยโอกาสไปได้มาก แต่ผมขอขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับ เรื่องการงานนะครับ และการเงินของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะสำเร็จเหมือนที่ผมบอกชีวิตคุณอาจจะพลิกเลยก็ได้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่คุณยังไม่รู้จักเลยก็ได้นะครับ เหมือนที่ผมบอกต้นคลิปว่าอาจจะเป็นสมบัติเก่าเขาตามมาคืนคุณนะครับแต่บางคนนะครับก็จะเป็นผู้หลักผู้ส่วนมากนะส่วนมากก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จากที่คุณรู้จักนี่แหละนะครับจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะครับทั้งในเรื่องการงานนะครับหรือเรื่องเงินนะครับมันจะแยกกันนะครับบางคนได้เงินก็ได้เงินไปเลยนะครับบางคนได้เรื่องการงานก็ถามว่าได้เงินได้ไหมได้นะครับแต่ความที่แบบว่าเขาเรียกว่าได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าคนเด่นคนได้เรื่องเงินเนี่ยจะได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิปเลยนะครับไม่ว่าเราจะฝันดีแค่ไหนนะครับเราก็อย่าประมาทนะครับอย่าลืมหมั่นสะสมบุญครับตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับผมเชื่อว่าฝันดีอยู่แล้วจะทำให้คุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกรวยเร็วยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกสำเร็จเร็วขึ้นไปอีกนะครับส่วนเลขเด็ดเลขมงคลเลขนำโชคนะครับได้แก่เลข1 2 2 4 รวยรวยเฮงๆนะครับทุกท่าน สวัสดีครับผม